สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน <coughs> สวัสดีเด้อพี่น้องสุผู้สุคน ชาว YouTube ทุกคน สวัสดีค่ะสามล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆสามล้านดวงใจ <coughs> ขอบคุณสองล้านดวงใจสามล้านดวงใจเด้อหนึ่งล้านดวงใจพี่น้องสองล้านสามล้านดวงใจขอบคุณหลายๆขึ้นบ่โดนดอกก็ได้ลงดอกพี่น้อง สวัสดีค่ะ เจ้าคุณขอบคุณหลายๆเด้อเจ้าคุณ มารอบใดก็มาเป็นกำลังแรงใจให้รอบนั้นน่ะขอบคุณหลายๆกินข้าวไปน้อเนาะกินข้าวไปน้อ <laughs> เฮ็ดเวียกเมื่อยมาก็มาขึ้นไลฟ์สดมาขึ้นไลฟ์หาผู้เว้านำพี่น้องเอ้ยขึ้นไลฟ์พอได้เว้าให้พี่น้องเราฟังว่าสิไปงานลอยกระทงมื้อแลงมื้อแลงชวนหมู่ได้คันหมู่ไปนำก็สิไปวันที่สิบสิบสี่สิบห้าก็สิไปอีกสิไปถ่ายมาให้เพิ่นเบิ่งเขาว่าอั่นเอาขวดน้ำไปแลกอั่นต้นไม้พะนะก็เลยว่าสิเอาไปจักสิบขวดไปแลกต้นไม้จักสิบต้นพะนะขวดน้ำเปล่าว่าซั้นเขาเจ้าว่าขวดน้ำจ่งไว้หลายอยู่สิเอาไปแลกเขาเจ้าลองเบิ่งเขาเจ้าบอกเห็นเจ้านายบอกถ้าไปเอาขวดน้ำไปด้วยนะว่าซั้นก็เอาไปแลกต้นไม้มาไว้ปลูกแลกหลายแนว ว่าเขาเอาต้นไม้หยังมาให้เราแลกแหน่ อยากไปเบิ่ง ใจอยากไปยามมื้อวันนี่ล่ะพี่น้องบ่อยากไปยามคืน ใจอยากไปยามวัน ไปเบิ่งยามมื้อวันค่อยแจ้งหูแจ้งตาดี ไปย่างซุมนั้นซุมนี้ บัดสิชวนหมู่ไปนำหมู่ก็คาเฮ็ดเวียก เป็นแม่บ้านก็คาเฮ็ดเวียกคือว่าล่ะพี่น้องบ่ว่าผู้ใดดอก แต่ป้าเดือนก็คาเฮ็ดเวียกเขาเจ้า เป็นแม่บ้านเขาเจ้า เขาก็บ่มีเวลานอกจากยามมื้อคืน ยามวันก็เฮ็ดเวียกให้เจ้านาย ยามวันนั่นคันเจ้านายเขาเจ้าอยู่บ้านเขาเจ้าก็เอิ้นใช้ก็ได้อยู่รับใช้เขาเจ้า เฮ็ดหน้าเฮ็ดหลัง บ่มีเวลาได้ไป ไปสะดวกก็ยามมื้อคืนล่ะไปเที่ยวยามคืน ยามเขานอน เราก็ลาเขาไปเที่ยว ลาเขาไปเที่ยวจักหน่อยพอได้ถ่ายคลิปมาให้พี่น้องเราเบิ่งนำ มีโอกาสไลฟ์สดก็สิไปไลฟ์สดจักยี่สิบนาที พอให้พี่น้องได้เห็นนำ อยู่หลังกระทรวงการคลังปีนั้นป้าเดือนก็ไปถ่ายไลฟ์สดอยู่กระทรวงการคลังคือกัน ไปลอยกระทงก็ไปถ่าย ถ่ายให้เบิ่งนำ ก็เสียงนั้นเสียงนี้แซวสะอยู่เนาะ แบตเตอรี่ที่บ่ค่อยดีเก็บไฟบ่ค่อยอยู่ แบตเตอรี่ป้าเดือน